สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ชาวเฟซบุ๊กทั่วโลกจ้า มื้อนี้ยายภาดาก็มารีวิวเตียง เตียงสำหรับนวดนะคะทุกคน เตียงสำหรับนวด พ่อใหญ่ฝรั่งลงมือทำเองจ้า นายช่างใหญ่ลงมือทำเองเลยค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่งลาวเป็นช่างทำเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้วจ้าทุกคน แกทำตู้ทำเตียงเป็นหมด สามียายภาดานี่แหละ <laughs> แกทำเตียงนวด ข้างล่างนี่ก็สำหรับใส่ผ้าห่มใส่หมอนนะจ๊ะเนาะ ใส่ผ้าห่มใส่หมอนใส่น้ำมันนวดล่ะจ้ะ นี่เขาก็จะสั่งฟูกมาเนาะค่ะเนาะ สั่งฟูกมาใส่ข้างบน แล้วก็ตรงข้างหน้านี่เขาก็จะใส่น็อตใส่ไอ้นั่นอีกทีหนึ่ง ใส่หน้าน่ะ เอาหัวลงเวลานอนขวำนวดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้ะพี่น้อง ก็มารีวิว เพราะว่าทำเองมันก็จะแน่นหนา แล้วก็สวยงานละเอียดจ้ะพี่น้อง <laughs> งานละเอียดค่ะ นี่มารีวิวให้เพื่อนๆดูค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิป และก็ดูผู้สนับสนุนให้ยายภาดานะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า